หมอชลน่านใช่ไหมครับ กลับมาก่อนนะครับกลับมาก่อน ถ้าคุณหมอชลน่านจะบอกว่าพรรค10พรรคที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งมาเนี่ยรวมกันจะได้188เสียงแล้วเอาชนะพรรคอันดับหนึ่งได้ที่มี151เสียง ผมขอบอกให้หมอตั้งสติดีๆก่อนนะฮะ ใจเย็นๆครับหมอเข้าใจว่ารีบเข้าใจว่าอยากได้ตำแหน่งอยากเป็นรัฐบาลแล้วแต่ มันต้องมีหลักการก่อนครับหมอคือหมอเนี่ยต้องกลับมาเป็นคนเดิมก่อนหมอจะชนโน่นชนนี่อยู่ไม่ได้หมอต้องกลับมาเป็นหมอชลน่านก่อนนะครับถ้าจะบอกว่า10พรรครวมกันแล้วได้188เสียงเอาชนะอันดับหนึ่งที่มีอยู่151เสียงได้ผมแนะนำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าอย่างนั้นก็นับรวมอายุของสสทั้ง10พรรคมารวมกันเลยครับผมคิดเลยครับว่าน่าจะได้1,000 กว่าปีครับอันนี้ชนะขาดเลยครับหมอ กลับมาก่อนนะครับเรายังให้ความเคารพหมอเสมอนะครับกลับมาก่อนครับอย่าให้เสียความเคารพกันไปมากกว่านี้เลยครับ กลับมานะครับกลับมาก่อน คิดได้ยังไง